มาดูกันนะครับเขาบอกว่าแมปนี้โคตรโหดโคตรอันตรายโคตรมัน เฮ้ยมันไกลอยู่นะ ประมาณถึงร้อยเมตรป่ะเนี่ย
Marked a location. Watch out!
กี่เมตรเจ็ดสิบเจ็ดโอ้ my god เอาไว้ฝึกยิงระยะกลางๆได้เลยนะเนี่ย
Team match, let's go.
เฮ้ยมันอมตะปะเนี่ย
The blue team has scored for the first time!
เออได้ first blood เออมันอมตะนานอยู่เหมือนกันนะ โหแล้วแสดงว่าเกิดมาก็ยิงกันเลยเนี่ย แป๊บนึงเพื่อนหลบไปฉันจะเอามังคุด เฮ้ยกดไม่ติด เฮ้ย โอ้โหยิงติดว้าวเพื่อนช่วยด้วย <laughs> ยังไม่ชิน map ไหนไหนหัวหลบหน่อย
Reloading.
เฮ้ยมันอมตะโอ้ยคืออมตะนานมาก เอาดิโยกยิง
Nice shot.
โอ้คือเขาอมตะนะเราผมว่าเราต้องรอสักสักสองสามวีแล้วค่อยยิงนะตัวผมยังอมตะนานมากเลยอะ
The blue team is unstoppable!
เอื้อ โคตรคม
Wow.
ชมตัวเองก็มาไปเพื่อนเอ้ยมันมีบันไดด้วยเมื่อกี้ มีคนจะปีนมาปะเนี่ย อ้าวตรงนี้มันเชื่อมกันว่ะ ไอ้มนุษย์
Reloading.
โอ้โหยิงยากมาก ปีนได้ไหมเออโอ้โหดู <laughs> ท่าปีน ว้าว เอ้า
Target down.
นายไม่รู้เหรอ โอ้โหกำลังยิงคนดี เฮ้ยคือแบบทางมันทางมันเยอะมากทุกคน โอ้โหไม่ตายอุ้ยทัดสะบัดอีกแล้วครับท่าน
Marked a location.
เฮ้ยอีก อย่าหัวร้อนหัวร้อนทำไมทัดสะบัดบ่อยจัง เดี๋ยวทุกคนผมไม่ได้แกล้งนะมันทัดสะบัดจริงๆนะครับ เฮ้ยนาย <laughs> มันนอน อะไรตรงนี้มนุษย์อุ้ยตายเลย
Watch out!
Reloading.
Killing spree for the blue team!
โอ้โหเอ้ ย
Clear.
เออ มันเดือดจริงครับแต่ยิงยิงแบบกันมั่วมากเลยตอนนี้คือแบบ ไม่รู้ไปโผล่กันตรงไหนบ้างเนี่ย เฮ้ย โอเคเพื่อน เอ
Expired.
อมาแล้วครับหกคิว ไม่มีเสียงคนวิ่งมาว่ะวิเสียงเท้ามันเบาๆจังเลยอ่ะเอ้าโยนอะไรเนี่ย วิ
Nice shot. Cover me.
The blue team is in the lead.
No mercy.
อ้าวผมเงียบทำไมวะ <laughs> ตั้งใจไปหน่อย เอาละครับทุกคนกี่คิวแล้วเนี่ยเจ็ดแล้ว
Reloading.
ไหนไหนมีใครมาดักเราอีกไหมเฮ้ยโอ้โห อ้า อย่า <laughs> แล้วผมจะไปนอนทำไมวะ โลกโลก ยิงอัดกำแพงไปดีอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อ้าวหัวแตก โอ้โหคือเฮ้ย
Mark the location.
เอาดิ เอาดิอุ้ยเก็บสาม ยิงอัดยิงอัดรอครับเอ็นนี่สไนหรือเปล่า โอ้โหทำไมมันเอ้ยผมยิงอะไรวะเนี่ย เกือบตายเกือบตายโอ้โห เดี๋ยวก่อนเพื่อนเดี๋ยวก่อน เดือดมากเอ้ยมีคนวิ่งไป เฮ้ยใครวะ โอ้โหจังหวะซิทคอม
Killing spree for the blue team!
หลบ กระสุน อุ้ย เออเพื่อนสวยโอ้ยผมยิงติดอะไรไปหมด
Killing spree for the blue team!
ยิงติดอะไร หมดเอาดิหัวแตก มาอยู่ครับ legendary ยิงรอเฮ้ยกระสุนหมด เฮ้ยไอคนนี้ใช้ snipe โอ้โห เอาได้ kill เอาผมไปลาดเพื่อนว่ะ ไอ้ยยิงไม่มันติดอมตะ มันนี่เลยอมตะโอ้โหมังคุดลม เฮ้ยผมว่ารอบหน้าเราต้องใช้ snipe แล้วว่ะทุกคนอุ้ยโอ้โหเพื่อนตายต่อหน้า ขอปืนหน่อยเพื่อนเดี๋ยวฉันสืบต่อเอง
Great. You're about to win.
เอาดีครับ
The blue team is about to win!
I need consumables.
โอ้โหยิงไม่โดนเฮ้ยเหลืออีกสองคิว
Killing spree for the blue team!
ยิงแบบคอ เคสอ้าวกินไก่ เย้โอ้โห มันอยู่นะทุกคนโอ้โหได้ เอ็ม วี พี ครับสิบแปด kill เออเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเราไปเล่น snipe กันบ้างดีกว่าเมื่อกี้เห็นมีคนใช้ snipe ด้วยผมว่ามันก็เหมาะนะเพราะว่าระยะมันเกือบร้อยเมตรนะครับใช้ snipe น่าจะแบบ เออได้เปรียบอยู่หูฝั่งนู้น kill ไปเท่าไหร่วะเนี่ยห้าสิบต่อแปดสิบก็จบไวอยู่นะ รอบนี้เดี๋ยวเราจะมาใช้ snipe กันนะครับทุกคนอุ้ยฝั่งนู้นมีสาวสาวสองคนครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราเห็นแล้วผมรู้สึกว่าด่านนี้เหมาะกับ snipe เหมือนกันนะ เนี่ยแบบเกิดมาแล้วยิงเลยใช่ไหมเดี๋ยวมาดูกันโอเคเรา เอ็ม ยี่สิบสี่มาครับ เฮ้ย เฮ้ยแต่ว่าเขาเป็นอมตะเราต้องรอสักแป๊บปะ ไอ้นี่กระโดดทำไมเนี่ยเช็คเหรอเพื่อน
Team match.
มาดูกันว่าเรา จะได้กี่ kill อมตะเหรออุ้ยจอสะบัด
Let's go.
จอสะบัดเอ้าเฮ้ย
The blue team has scored for the first time!
เอื้อหัวแตก โบ๊ะเข้าหัวอมตะอีกแล้ว อมตะหรือไม่โดนเนี่ย ผมมา
Reloading. No mercy.
<laughs> ยิงโดนได้ไงวะ ยิงฟรียิงฟรีโอ้ยมีกระตุกนิดนึงโอ้โห มาสิเพื่อนเอ้ยเอามาไต่อีกแล้วเอ้ยเราต้องรอสักหน่อยวะ นายทวงไว้เดี๋ยวช่วยเองนี่ช่วยลาดยิงฟรียิงฟรีเอาหูสองคิว ยิงฟรีไอ้ตัวนี้สไนวะ ยิงฟรี ยิงฟรีอุ้ย
Killing spree for the blue team!
โดนหัว คมมากอุ้ยเฮ้ย snipe ได้ว่ะทุกคนผมว่าใช้ snipe ว่ะ มีใครมาเพื่อน เฮ้ยมันเอาระเบิด ไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยวเจอกัน เฮ้ยสูสีครับแบบนี้สิบแปดต่อสิบหกอุ้ย เฮ้ยมันมีคนชิดฐานแล้วว่ะ เฮ้ยอย่านะเพื่อนปกป้อง snipe ด้วย เราเอ้ย โผล่แค่ เขาโผล่แค่แค่แบบหูอะเขายิงโดนได้ไงวะ ไอตัวเนี้ย โผล่แค่หูทำไมยิงได้ ตรงนี้มีคนมาไหมใครยิงอะไรข้างล่างเนี่ยเหมือนได้ยินเสียงอะไรข้างล่างเนี่ยอุ้ย <laughs> เพื่อนขอบคุณครับ อย่ามาเลงเพื่อนผมโดนตัว เฮ้ยเพื่อนปกป้องเราด้วยเราเป็นมือ snipe เล็งหัว เฮ้ยได้อยู่อ่ะได้อยู่อ่ะ เฮ้ยมีเนี่ยใครยิงเลยเนี่ย เออหูระเบิดมาเกือบถึง
Killing spree for the blue team!
Legendary ใครยิงเฮ้ยเพื่อนมีคนขึ้นมาปะเนี่ยเสียงอะไรเนี่ย นายมันมีคนขึ้นมา เฮ้ยอุ้ย <laughs> เพื่อนนอน เพื่อนนอนไว้เดี๋ยวเราเล็งให้อุ้ย อุ้ยไอคนนั้นมัน snipe ยิงเราอะเดี๋ยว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 เนี่ยดูกระสุนดิกระสุนอะไรล่ะครับหัวแตก นี่มันจะใช้ snipe ใส่เราไงทุกคน <laughs> มันขึ้นมาตอนไหนทำไมไม่ได้ยินเสียงเท้าฮะ เฮ้ยนายระวังอมตะอยู่ใช่ไหม เฮ้ยมันมีคนบุกฐานเรา
The blue team is in the lead.
เหมือน Call of Duty เลยมันมันจริงๆโผล่มาดิเพื่อนอมตะอีกแล้ว โผล่มาอีกดิอุ้ยไอคนนี้มันมือ snipe เฮ้ยผมผมว่าเราเราอยู่ในฐานนี่แหละรอยิง snipe ฟรีครับ เล็งหัวทำไมอมตะอีกแล้ว เล็งหัวก็โดนตัว โบ๊ะบา เฮ้ยหายไปแล้วว่ะเอามือ snipe มาว่ะ เล็งทำไมอุ้ยโดนตัว เล็งเราได้อู้ไม่โดน เฮ้ยอันนี้มันส่อง โผล่มาเพื่อนเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่ไงล่ะไอคนที่โผล่แค่หูเนี่ย ผมจำได้ โผล่แค่หูเอาโดนตัว โดน เฮ้ยเพื่อนป้องกันเราด้วยเราเป็นมือ snipe ของทีม สูสีมากครับ เฮ้ยอ้าว เฮ้ย ยิงยังไงท้าไม่ว้าเพื่อนอุ้ยเอ้าเฮ้ยผมยิงโดนแต่ไม่ตายโอเคเพื่อน ไอ้คนเมื่อกี้มันยิงเราไงวะ ยังไม่โผล่อะไรเลยไม่ยังไม่โผล่เอาเพื่อนเรารับกระสุนแทน เดี๋ยวเราแก้แค้นให้นี่เรา เฮ้ยอะไรวะ นายระวังกระสุน <laughs> สไนหายไปแล้วครับฝั่งนู้น ไปนอนทำไมเพื่อนข้างล่างมีศัตรูอุ้ยไม่โดน เลงอะไร มนุษย์ ผมไม่โดนเลยว่ะสแนปอุ้ยไม่โดนสแนป ซัน เกือบแตก เฮ้ยยังอยู่ปะเนี่ย อุ๊ยอุ๊ยใครระเบิดมา
Great! You're about to win!
เฮ้ยนายทนไว้นายอีก ห้าคิว
The blue team is about to win!
สแนปเอ้ายิงไม่ทะลุอ้าวโดนระเบิด
Blue team victory!
เอ้า <laughs> กินไก่ โอเค โอ้โห อุ้ยคนนี้ได้ เอ็ม วี พี ครับสิบห้าคิวเราได้กี่คิววะเมื่อกี้ เราได้สิบสามเอ้ยเอาเรื่องอยู่นะ ถือว่าสนุกดีนะครับมันดีนะโหมดนี้คือมันสามารถเล่นได้แบบแปดคนแล้วมันทำให้แบบการยิงหรือว่าการเล่นอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันเดือดมากขึ้นเหมือนอารมณ์คล้ายๆ Call of Duty เลยนะแบบเดือดตลอดเวลามีทั้งคนยิงปืนกลสไนอะไรแบบนี้ใช่ไหมก็ลองไปเล่นกันดูแล้วกันนะครับสำหรับโหมดโหมด แปด วี แปด นะครับโอ้ทำไมมันยังไม่หมดอีกนะเฮ้ย ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันนะครับโหมดซันตาริโนนะฮะ แปด วี เอส แปด Team Deathmatch ไปลองเล่นกันดูได้นะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวลองดู เอฟ พี พี หน่อยไหมหานานมากครับไม่เหมือน ที พี พี นะ โอเคผมว่าเราน่าจะเดี๋ยวเดี๋ยวดูสัก สักหน่อยซิมันจะมาไหมถ้าเกิดว่าไม่ได้เราก็ลากันไปด้วย การหาห้อง เอฟ พี พี ที่ไม่เจอนะครับ <laughs> แปดปะทะแปด โอ้โหไม่เจอสงสัยน่าจะไม่ได้ละโอเค ลาไปเท่านี้ดีกว่าทุกคนเอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าแล้วกันนะครับวันนี้เอาพอแค่นี้เนี่ย ที พี พี เอฟ พี พี ผมว่าน่าจะหาห้องไม่เจอนะขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยละกัน Leon S. Kennedy ลาไปก่อนสวัสดีครับผม โหดูท่าเต้นกระหลงโปงมาก